ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ได้รับทราบผลการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศ ที่กรมแผนที่ทหารกระทรวงกลาโหม คนกลางที่เข้ามาระงับข้อพิพาท ปัญหาทับซ้อนแนวเขตระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ผลการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศในครั้งนี้ คนไทยทั้งประเทศก็อาจจะช็อกก็ได้ครับ เพราะว่า พื้นที่ที่มีการออกสปก.มีการระบุว่าอยู่ในแนวเขตรูปแปลงที่มีการกำหนดรูปแปลงของสปก.ไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผมตรวจสอบเบื้องลึกเบื้องหลังการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศในครั้งนี้ ซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าปกติที่คาดเอาไว้ ว่าจะเสร็จภายใน 2 หรือ 3 สัปดาห์ แต่ก็แล้วเสร็จภายในสัปดาห์เศษๆเท่านั้นเอง ถ้าไปดูกันจริงๆนะครับ แนวเขตที่กรมแผนที่ทหารระบุออกมาว่าเป็นแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น ย้อนไปดูจริงๆลึกๆแล้วเป็นแนวเขตของป่าไม้ถาวรครับ แต่ว่าเชื่อไหมครับว่าในพื้นที่ที่ระบุเขียนขีดเป็นฟิลบุ๊กออกมา แล้วบอกว่าเป็นแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น มันไม่ตรงครับ มันไม่ตรงเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมีรูปแปลง ที่เป็นแปลงปลูกป่าก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว นะฮะแต่กรมแผนที่ทหารไม่พูดถึง ถ้าดูแนวเขตใน พื้นที่ที่มีการพิพาทในปี 2566 2567 ที่มีการออกสปก.จำนวน 5 แปลงให้กับหญิงชาวกรุงเทพมหานครบ้านอยู่แถวรามคำแหงเนี่ยนะครับ จะพบว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะฮะอยู่ในจุดที่ทางอุทยานแห่งชาติก็ยืนยันว่าอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ ที่สำคัญนะครับ ย้อนกลับไป มันมีมติของคณะกรรมการวันแมป ซึ่งเจ้ากรมแผนที่ทหาร พลโทชาคร บุญภักดีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการวันแมป ก็เห็นชอบแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตามแนวเขตที่มีการระบุ ทำถนนลำลอง เมื่อปี 2539 40 41 42 คือเจ้ากรมแผนที่ทหาร ซึ่งเข้าไปเป็นคณะกรรมการวันแมป เคยเห็นชอบแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงความเห็น ข้อมูลเหล่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ จะมีการเปิดเผย โดยคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ในที่ประชุมกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่สภาผู้แทนราษฎร ในช่วงเวลา 9:30 น.คุณชัยวัฒน์จะโต้ทุกประเด็นกรณีที่กรมแผนที่ทหารออกมาชี้แนวเขตว่าพื้นที่ที่มีการออกสปก.เป็นพื้นที่ที่อยู่ใน เขตที่สามารถที่จะออกสปก.ได้ คุณชัยวัฒน์จะชี้เห็นครับว่า เส้น Field Book เส้นสีเหลืองนะฮะผมจะเปิดภาพให้เห็นก่อนนะฮะ ถ้าจะดูให้เห็นนะครับว่า มันจะมีเส้นทั้งหมดเส้นสีเหลือง เส้นสี ฟ้า เส้นสีชมพูที่เป็นรูปแปลงสปก.และเส้นสีเขียวที่เป็นแปลงปลูกป่า จะเห็นไหมครับว่า กรมแผนที่ทหารนั้นบอกว่า พื้นที่ที่เป็นการออกสปก.ตรงจุดนี้บริเวณนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ได้อยู่แนวเขตของอุทยานแห่งชาติ แต่ไม่ได้ดูครับว่าการถ่ายทอด Field Book ของกรมแผนที่ทหารเหนือขึ้นไปด้านนี้ แนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็เข้าไปทับ พื้นที่ของชาวบ้าน แต่กรมแผนที่ทหารไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ครับ ดูลึกลงไปอีก นี่ฮะ จะเห็นว่ารูปแปลง เส้นสีอันนี้จะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาอีกสีเส้นคือเส้นสีส้ม รายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชม คุณชัยวัฒน์จะเปิดเผยในที่ประชุมคณะกรรมาธิการ และก็จะ มองไปถึงประเด็นต่อไปว่า เจ้ากรมแผนที่ทหารซึ่งเคยให้ความเห็นชอบแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในวันที่นั่งเป็นคณะกรรมการวันแมป แต่วันนี้ทำไมมาเปลี่ยนความคิดเห็น ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรบอกว่าการถ่ายทอดเส้น จะต้องมีการลงพื้นที่จริง เพราะเส้นที่ขีดตามเส้นถ่ายทอดนั้นกว้างถึง300 เมตร ดังนั้นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงต้องลงพื้นที่ถ่ายทอดพื้นที่จริง พื้นที่ที่มีการทับซ้อนกับชาวบ้านจะต้องกันออกหรือขีดตามความจริง ไม่ให้ทับที่ชาวบ้านที่ใช้ประโยชน์มาก่อน ซึ่งก็คือเส้นที่อยู่นอกเขตอุทยานด้านซ้าย พื้นที่จุดที่เกิดเหตุถ่ายทอดพื้นที่จริงก็ต้องปรับขึ้นเมื่อมีสภาพป่า และเป็นไปตามเส้นที่ใช้งบประมาณแผ่นดินในแผนของกระทรวงเกษตรเมื่อปี 2538 ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินและสปก.ก็อยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรเพื่อให้ถูกต้องแม่นยำส่วนพื้นที่ที่เป็นภูเขาที่มีความสูงชัน เห็นจากคอนทัวร์หรือว่าเส้นแนวระดับความลาดชัน จะเห็นรูปเส้นโค้งของเส้นสมุดบันทึกแนวเขตอุทยานก็โค้งแต่กลับมาอยู่ใต้ภูเขาลูกนี้ นี่คือเส้นที่มีการถ่ายทอดลงใน shapefile ของแผนที่ จึงเป็นเส้นสีน้ำเงินตามแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จริง และเป็นไปตามเส้นงบประมาณปี 2539-2540 ที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติให้ไว้เป็นเงินงบประมาณ 145 ล้านบาทเศษ จากภาพจะเห็นแนวสมุดบันทึกแนวเขตออกไปทับที่ชาวบ้านชุมชนอีก คณะกรรมการจึงต้องปรับเข้ามาให้ตรงความเป็นจริงและถูกต้อง ทั้งนี้เส้นที่ถูกถ่ายทอดจากสมุดบันทึกแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้น ได้ทำเรื่องแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มาพิจารณาและด้วยความห่วงใยในการบุกรุกแผ้วถาง หรือมีการรุกล้ำเข้ามาในเขตจึงได้พิจารณานำเรื่องเข้าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครั้งที่ 8 ในปี 2540 ถึงปี 2544 ใช้งบประมาณสร้างถนนรอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับวันนี้เรามาคุยเรื่องแนวเขตตามพระราชกฤษฎีกาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ประกาศเมื่อ ปี 2505 นะครับ
145 ล้านบาทเศษ
เพื่อความชัดเจน
ที่ต้องสังเกตคือการพิจารณาในครั้งนั้นกรมพัฒนาที่ดิน
ให้กับ กรมแผนที่ทหารนะครับเพื่อที่จะเป็น
กรมป่าไม้และสปก.ก็อยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เอกสารร่วมในการ ยืนยันแนวพระราชกฤษฎีกาของเรานะครับ
การที่เจ้ากรมแผนที่ทหารทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
ผม จะเห็นจากภาพนะครับเราจะเห็นแนวเส้นถนนที่เรากล่าวอ้างว่าเป็นถนนแนว
ผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และอ้างในเอกสารดังกล่าวว่าสปก.ทำในเขตสปก.
ของตามพระราชกฤษฎีกาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ถือว่าเป็นการรายงานที่ไม่ถูกต้องครบถ้วน
มาตั้งแต่แรกนะครับ
หรืออาจจะเข้าข่ายนำข้อมูลข้อความอันเป็นเท็จอีกด้วย
ตามเอกสารนะครับตรงนี้นะครับโครงการ แนวรอบ
เนื่องจากเจ้ากรมแผนที่ทหารต้องอธิบายเรื่องการถ่ายทอดแนวเขตลงในแผนที่นั้น
เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้นนะครับท่านประจวบชัยสารนะครับได้เห็นความ
ต้องดำเนินการอย่างไรและ มีเอกสารสรุป
สำคัญเห็นชอบและดำเนินการจัดทำ
ซึ่ง กรณีที่มีการสรุปออกมานั้นไม่เป็นไปตามหลักวิชาการ
Action Plan นะครับเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม
แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนายกรัฐมนตรี รวมถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พูดตรงกันครับว่า พื้นที่ที่เป็นปัญหาพื้นที่ที่มีการออกสปก.ในเขตที่เป็น bubble zone ก็จะมีการยกเลิกเพิกถอนสปก.
ข้อสรุปคือ 1 กระทรวงเกษตร จะยึดเป็นหลักการและประกาศว่าจะไม่มีการนำที่ดินตามแนวเขตกันชนหรือพื้นที่คาบเกี่ยวมาใช้แบ่งที่ดินเพื่อจัด เป็นที่สปก.ข้อที่ 2 กระทรวงเกษตรโดยเลขาธิการสปก.ร่วมกับกรมอุทยานและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดินของรัฐทุกประเภทจะจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เพื่อเข้าสำรวจ และหาข้อยุติในพื้นที่ที่ยังมีข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานให้แล้วเสร็จโดยเร็ว โดย ในรายละเอียดทางท่านรัฐมนตรีธรรมนัสจะชี้แจงในการแถลงข่าวเอง
แนวเขตนะครับที่ กรมแผนที่ทหาร ได้ทำโดยใช้นะครับเอกสารตามผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สรุปแล้ว แนวหมุดนะครับตาม field book นะครับหมุดต่างๆ900กว่าหมุดนะครับ ในพื้นที่รอบเขาใหญ่อุทยานเขาใหญ่ คือแนวนี้นะครับ ส่วน แนวเขตอุทยานตามที่กรม อุทยานยึดถือก็คือแนวเขต ที่เป็น ถนนลาดตระเวนหรือถนนกันชนหรือถนน ป้องกันนะครับ ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวที่ปฏิรูปที่ดินไปปัก จึงอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินมิได้ในเขตอยู่ในเขตอุทยานเขาใหญ่ เราไม่พูดแล้วนะครับว่าใครผิดใครถูก เพราะต่างฝ่ายต่างถือแผนที่ของตัวเอง แต่ในเวลานี้ท่านนายกรัฐมนตรีให้กรรมการกลางมานะครับ คือกระทรวงกลาโหม โดยกรมแผนที่ ได้ชี้แนวเขตชัดเจนแล้ว
และเหนืออื่นใดผมอยากเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะทำจริงหรือไม่ กับการเอาผิดบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติ แต่ได้รับสิทธิสปก.อย่าลืมนะครับผมยังทวงถามว่าสปก.นครราชสีมา ให้สิทธิ์บุคคลที่เป็นที่ปรึกษาโรงแรม เขาใหญ่ ได้รับสิทธิ์สปก.และมีสิทธิ์ที่จะได้รับการสำรวจให้ได้รับสิทธิ์สปก.รวมทั้งหมด8แปลง เนื้อที่83ไร่ เขาเป็นเกษตรกรจริงหรือไม่เขาได้รับสิทธิ์อย่างไร
ให้สำรวจรอบเขาใหญ่ทั้งหมดว่า ที่ดินแปลงไหนที่จัดให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงนะครับให้ปฏิบัติตามกฎหมายกฎหมายก็คือให้ยึดคืนต้องเป็นเกษตรกรเท่านั้น ดังนั้นบุคคลใดก็ตามทำกินในพื้นที่สปก.โดยไม่ได้ทำภาคการเกษตร ในพื้นที่รอบอุทยานเขาใหญ่ ท่านมามอบตัวซะ นะครับอย่าให้ผมต้องให้ฝ่ายกฎหมายและเจ้าที่ลงไปจัดการกับพวกท่าน
และประเด็นหนึ่งก็คือฝากไปที่ตำรวจปปป.นะครับว่า กรณีที่รัฐมนตรีแถลง ว่าเจ้าหน้าที่เร่งรีบออกสปก.สำรวจกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา มีการออกสปก.ให้กับ บุคคลที่ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นอยู่บริษัท จัดหา อสังหาริมทรัพย์ให้กับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ได้อย่างไรมีการแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้ว
พื้นที่ที่จัดบริเวณ5แปลงหรือกี่แปลงที่จัดมีประเด็นให้เพิกถอนให้หมดคุณมีเจตนาอะไรวันที่5กรกฎาคมคุณออกสำรวจรังวัด แต่ภายในเดือนตุลา และเดือนพฤศจิกาคุณรีบออกเอกสารสิทธิ์
ติดตามนะครับว่าการประชุมคณะกรรมาธิการการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้เข้มข้นแน่นอนครับ